นี่เขาก็ เอาผักกาดนะครับ
ปุ๊บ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 
ปกเลยนี่ เอากบๆไว้จะได้ใส่เลยกึ่งจ้อนนะครับ ปั่นต่อเลยครับ ผมครับแล้วเขาก็ปิ้นเลย
เนี่ย เป็นไงนะ
ปิ้นเลยหนึ่งสองนี่อ่ะ
โอ้บวยมันเป็นยังไงไปไหน
โอ้โห เนื้อปลา เนื้อบ๊วยเนาะ ผักเนาะอากาศเนาะ
เดี๋ยวแล้วโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับวันนี้มาเสนอเมนู ปลานิลนึ่งบ๊วยนะครับเนาะปลานิลนึ่งบ๊วยเลย เมนูเด็ดๆวันนี้ต้อนรับเชฟคุยนะครับผม
เหมือนเดิมครับผม
<laughs> อีกคลิปหนึ่งเนาะ <laughs>
ผมต้องแนะนำครับเหมือนเดิมผมพูดย้ำมาแล้วถูกต้องถูกต้อง
เรามาดูวิธีการทำเลยครับวัตถุดิบเนาะ ครับผมมานี่นะครับปลานิลเนาะตัวใหญ่ๆเลยอันนี้ ตัวกิโลเชฟ โลกึ่งกึ่งก็โลเนาะ
แต่ปลาช่วงนี้ปลาก็ขึ้นราคาตามหมูเนาะ แต่เนี้ย
<laughs> มันว่ายไปด้วยกันแล้วนี่นะครับอันนี้ บ๊วยนะครับเนาะ อันนี้บ๊วยเป็นคัพเป็นถ้วยเนาะ กระเทียมดอง
เออ
นี่กระเทียมดอง
ก็ถามมืออยู่นั่นน่ะ
อันนี้ผักกาดขาวนะครับเนาะอันนี้ผักขึ้นช่ายนะครับกับปืนเนาะ ตะไคร้นะครับเนาะ เชฟ
ปัจจัยใครของเต็มนะครับ
สับตะไคร้ให้หน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้ตะไคร้จะอยู่3หัวนะครับโอ้ ประมาณนี้เป็นขิงนะครับ นี่ขิงเพิ่มรสชาติเนาะความหอมเนาะ
มันหอมครับผม
หอมเลย นี่นะครับกระเทียมอันนี้ทำน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มทำเองเลยนะครับนี่พริกแดงจินดาเนาะ
กี่รสน้ำจิ้มนี่กี่รส
3 รส
อ๋อปอย
ครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ๋อโอเค
<laughs> อันนี้มะนาวนะครับมะนาวหลังบ้านนี่ ก็มีปรุงรสนิดหน่อยนะครับเนาะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ เครื่องปรุงจะลอยมาเรื่อยๆเลยครับอันนี้ผงชูรสขาดไม่ได้แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวมี
<laughs> ครับ
น้ำปลาอย่างนิดหน่อยนะครับนี่นะครับเอาใจน้ำปลาอย่างหน่อยเนาะ
เอาเจน้ำเปล่า
ครับ
โอเค
มะนาวนี่อันนี้ใจเครื่องปั่นนะครับเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปนึ่งปลากันเลยครับ ขั้นตอนการ นึ่งทำปลาเนาะอันนี้เราปรุงปลาก่อน เชฟใส่ อันนี้ครับเนาะผักกาดขาวเนาะเอาหองปืนก่อนเนาะ วันนี้เรา ไม่ได้ใจจานนะครับ เอาหองนี่เลยดิบๆเลยสดๆเลย แล้วก็ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงปลากันเนาะเอา ตะไคร้ครับ ใส่ต้องเลยนะครับเนาะ ใส่ต้องใส่ปากเนาะ แล้วก็เอาขิงนะครับนี่อันนี้ เพื่อดับกลิ่นคาวเนาะ แต่ปลานี่เอาล้างให้สะอาดเลยนะครับเอาเลือดเอานี่ออกหมดเลย รอให้
อย่าใครเอาใครเนาะ
ครับ ใส่ขิงเนาะ ตะไคร้เนาะ สุกตรงปากตัวแล้วครับ นี่ เชฟคุยนี่จัดการแล้ว
ไม่รู้
นี่
อ๋อ
นะครับเนี่ยก็เอาวางนี่เลย
นี่นะ
ครับ ได้หมดใส่เลย อันนี้เดียวตึงหักครับมันสุกมาเนาะ อันนี้ก็เอา
เราสุกแล้วครับเราสุกแล้ววันนี้อาทิตย์แล้ว
นี่ใส่กึ่งหนึ่งครับผัก
เอา
ขึ้นช่ายนี่
กะ
ครับเอาโรยข้างนี้กึ่งหนึ่ง เด็ดเลย
มันได้ป่ะ
ครับ เด็ดนี่ก็ได้ใส่เลย นี่บ๊วยนะครับเนาะสูตรเด็ดเฮา สูตรเด็ด ตักบ๊วยยีใส่เลยครับ ซุกต้องเม็ดหนึ่ง
ล้างมือหน่อย
ครับล้างแล้ว สะอาดแล้วครับนี่ ใส่เลย
กี่เอ็น2 เอ็น 3 เอ็นเนาะ
ครับสามแกนคนละครึ่งเลย
ใช่มันจะให้มากมันจะเค็มเนาะ
<laughs> เกม เอาก็ เอาผัก กาดนะครับ
ปุ๊บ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 อ๋อ
ปกเลยนี่ เอากบๆไว้จะได้
ทำไม
ปิดบังรสชาติเนาะหอมหอมหอมบ๊วยเลย
ทำไมอ่ะ ใส่หมดบ่
ครับใส่หมดแล้วนะครับ เอาไว้ผัดก็คงบอกเขาทานแล้วแหละ
นักนะ
มันต้องกินหมดแล้วครับ
ใครกิน ไอ้ดอนไม่กินนะ ทำไม
ครับผมนี่ อันนี้เขาฉีกหน่อยก็ได้กินอย่างเนาะ
คนละครึ่งวะ
ครับคนละครึ่ง
คนละครึ่งเนาะ
ครับ นี่ สุดยอดเลย
ใส่ให้หมดมีอย่างก็ใส่ไปเลยนอนเลยเหรอ
ขิงเลยใส่นี่ครับเดี๋ยวได้กลิ่นหมดเลย
ครับ
สมุนไพรทั้งนั้นเลยมีประโยชน์เลยครับ ตอนนี้น้ำเขาเดือดแล้วเนาะเขาเปิด
ตั้งบ่ครับจะได้เอาขึ้นหรอวะ
น้ำเลยครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเนาะนี่เราเตรียมปลานึ่งไว้ละ หม้อก็ห้อนละเดี๋ยวเราไปนึ่งเลยครับ
พร้อมขึ้นโต๊ะ พร้อมขึ้นโต๊ะนึก
เราไปนึ่งเลยครับผมเชฟใส่เลย น้ำเดือดแล้วนะครับเนาะ รอน้ำเดือดค่อยใส่ครับ นี่
ผา
ผา <laughs> ไม่ไหน
หาย
นี่ ใส่เลยปะโท
ดีปะโถบสุกคนนี้บสุกคนไหน
โอเคครับผมเดี๋ยวรอเราไปทำน้ำจิ้มรอเลยนะครับ มาทำน้ำจิ้มกันเลยเนาะเราใส่พริก เป็นพริกแดงจินดานะครับ น้ำจิ้มทำเองเลย ทำง่ายๆนะครับน้ำจิ้มสามรสกระเทียมเนาะ กระเทียม เดี๋ยวเราไปปั่นเอานะครับ โอเค <laughs> ผู้ช่วยทำน้ำจิ้มเนาะ เอาเลยปั่นเลยครับ เดี๋ยวใส่ต้นผักชีเนาะผักชีหน่อยนะ มาต่อเลยนะครับเดี๋ยวใส่ผักชีเลยเนาะ นี่ผักชี เวลาเราปั่นเนาะ
จะได้สีเขียว
ครับ
ก็จะได้หอม
จะได้หอมครับ
ความจริงเป็นใจ โหระพา
โหระพา
แต่โหระพาผม
ตะกี้ไปดูแล้วไก่กินหมดเลย <laughs> อ๋อไม่ใช่เนาะ
ใจเป็นชอบว่า
เดี๋ยวไปปั่นเลยนะครับ ปั่นเลย ครับผมปรุงรสเนาะปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับใส่กึ่งจ้อนไปแล้วครับใส่กึ่งจ้อนอะไรก็ ใส่เลยกึ่งจ้อนนะครับนี่ ปั่นต่อเลยครับ ครับผมใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลาแท้อ๋อน้ำปลาแท้ กี่จ้อน ใส่ได้ครับ3 จ้อน เรา ใส่ผงชูรสนะครับขาดได้เลยเนาะ ทุกเมนู มันเป็นยำหู ใส่เลย พอแล้วครับนี่ก็ใส่มะนาวเลยเนาะ มะนาว นี่ โอ้เข้มข้นขนาดเนาะ น้ำลายป้านเลย
เนี่ยก็
<laughs> หอมๆเลยเปิดดูหน่อยปลาโถหอมนะ หมอหอนก็ เปิดหน่อยเปิดหน่อย ปลาโถ
หอมมาถึงเนงห้ามนะครับ
หอม <laughs> เปิดละ
FC นัดเนงห้ามถ้าได้กินหอนี่ FC ในห้ามเติมมานะครับ สุดยอดสุดยอด
ปลาโถ หอมขิงเนาะบ๊วยเนาะ
สุดกัน
ยังใจเย็น นี่
สุดเนื้อเนาะ
อันนี้เราขั้นตอนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราราดน้ำกระเทียมดองเลย ใส่หมดเลยครับเดี๋ยวมันถึง หวานหอมเลย นี่ แต่นี่เราเปิดแก๊สอยู่เนาะ
พอเนาะ
มันจะได้นะครับผม
สักกำมาให้หน่อย
นี่ เดี๋ยวเรา ปิดฝาไว้สักกำนะครับ2 นาทีเองเนาะเดี๋ยวเราตักออกเลย ไอ้เหี้ย <laughs> มาครับผมนี่ปลานึ่งเนาะ
ใช่ได้ยัง
เชฟคุยเดี๋ยวเราไปปิ้นเลย
เป็นยังไงอะ
มาเดี๋ยวเราไปปิ้นโชว์เลยหน้าเลย
ฮะ กลัวทำไม
ครับ
โอ้ยฮ้อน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 
ครับผมเชฟ มีเทคนิควิธีการปิ้นปลาเนาะจากเตานึ่งเลย เอาควบก่อนแล้วครับเนาะแล้วเอาพริกเลยครับผม อ๋อพริกแดงจินดา
ได้มา
<laughs> ปิ้นเลยได้ปิ้นเลยนี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่
นั่นหน้า
ครับผมขั้นตอนต่อไป เชฟเอาถาดใหญ่คว่ำเลยครับผมครับแล้วเราก็ปิ้นเลย
นี่นะ
ปิ้นเลยหนึ่งสองนี่อ่ะ
นี่แหละ
<laughs> นี่นะครับครับผมนี่
ทิ้งกัน
เราจะได้
สิง
นี่ปลาแบบ เต็มๆเลยแค่มีถาดสองใบเนาะเรากลับเลย เรามาจิ้มกันนะครับ
โอ้บวยมันเป็นอะไรไปเลย
โอ้โห เนื้อปลา เนื้อบ๊วยเนาะ ผักเนาะอากาศเนาะ
สุดยอดแล้วเต็มที่
ครับผมนี่เสร็จแล้วครับเนาะอันนี้มีเทคนิคจากเชฟเนาะเอาน้ำหอมดองราดเลยนะครับ
ให้หน่อยเนาะ
นี่นะครับ ราดหอมๆเลย นี่ ส่วนเม็ดหอมมันเอาไว้ข้างๆนี่นะครับใครชอบก็กินได้เลยเนาะ
กับเนี่ยกับเนี่ยกับเนี่ย ตรงนี้กับเนี่ยฮะ
นี่ ชิมหน่อย ครับ
เนี่ยล้ำขนาดนะ
ลำ เอา โอ้โห ลีลา <laughs> หอมอ่ะบ๊วยอ่ะ
หอมฮะด้วยนะ
บ๊วย
เขาจะออกหวานตัวนี้เนาะเดี๋ยวตัดหวานนะ
หวาน นี่
พี่ก่อนครับ
บ๊วยมันจะเค็มนะครับเนาะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนี่มันจะ หวานหวาน
อร่อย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  ผู้มาใหม่เลยมาง่ายไหม
FC เดือนห้ามาก
อร่อยครับ
นี่ฝากถึง SCB 5ครับมักแบบถ้าอยากกินก็ตัวมานะครับ
<laughs>
150 บาทกัดเต็มตีครับไปนี่นะ งบประมาณ150 สอง
มีเหรอ member
มันเบอร์ 150
ครับ 150เลย
กันได้กันได้
FC เดือน 5นะครับ
กันได้ครับ
น้ำหอม
10 ปีแล้ว
10 ปีที่แล้วนะครับ
SCB 5นี่เปิ้นมักนะครับนี่นะ
ครับอันนี้
150ได้หมดนะครับในชุด
น้ำจิ้มนี่เนาะ
โอ้โหสุดยอดแล้ว
เด็ดเลย ลองมาทำได้นะครับเครื่องปรุงไม่ยากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องลุงสนิทชัยภูมินะครับ
โอ้จะใครผมไหมเป็นไงครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ไอ้ยา